สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮรายการแห่งความสนุกของ เจ้าของคลิปนะครับ พบกับผมคนเดิมนะครับ KuhakuPT ดำเนินรายการนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกของการเปิด box set หนังสือการ์ตูน ทุกท่านคงสงสัยว่ามันจะเป็นครั้งแรกได้อย่างไรนะครับเพราะหนังสือการ์ตูนก็เคยเปิดไปแล้วอย่างวันพีซ ซามูไรพเนจรหรือแม้กระทั่งมหาศึกคนชนเทพนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกจริงๆครับของ box set หนังสือการ์ตูนไทย นะครับที่อยู่ในรายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับไม่ใช่ KuhakuPT ไกด์นะไม่ได้มาแนะนำหรือชวนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่จะมาเปิด box set ให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นการ์ตูนไทยเรื่องอะไรนะครับนี่ตัวกล่องมาครับยับเยินนิดนึงนี่ครับ ขนส่งของเรา ไม่เป็นไรครับขอแค่ข้างในไม่เสียหายทุกอย่างไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับทุกท่านคงอยากรู้ว่าการ์ตูนไทยจะเรื่องอะไรนะครับที่ทำ box set นะครับ4เล่มจบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องนี้4เล่มจบ นะครับ ใครที่อ่านหัวคลิปก็คงรู้แล้วนะครับว่าเรื่องอะไรนะครับใครที่อ่าน ชื่อของคลิปออกมานี่ครับ นี่แพ็คมาดีนะครับเรียบร้อยดีนะครับนี่ การแพ็คออกมาครับ นี่ครับการแพ็คมาเป็น แมวด้วยนะครับนี่แมว นะครับนี่ให้ดูชัดๆนะครับแมว นะครับนี่ให้ดูลายของเทปนะครับ น่าจะเป็นลายเฉพาะของ อันนี้เลยคนที่เป็นเขียนหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้นะครับทำลายเฉพาะออกมาเดี๋ยวเรามาไม่อยากตัดเลยครับพอเป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้แต่ก็จำใจต้องตัดนะครับ จำใจต้องตัดนะครับ ใจต้องตัด นี่เห็นกล่องแล้วเป็นรูปม้ากับ รูป SS นะครับผมไม่รู้ตาอะไรนะครับเห็นกล่องแล้วใครที่ รู้ก็คงรู้นะว่าเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรแต่ใครที่ไม่รู้ก็คงงงนะครับเพราะว่าการ์ตูนไทยนะครับ ด้านนี้ ดำเมี่ยมนะครับไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไป แกะกันต่อนะครับหาก่อนว่าต้องตัดตรงไหนนะครับ ตรงนี้หรือเปล่าน่าจะฉีกตรงนี้นะฮะ นะครับใจเย็นนะครับ เรียบร้อยนะครับหลุดมาแล้ว ทำการแกะซีนนะครับมาลุ้นกันแต่สีดำครับโอ้โหเห็นลายลางๆแล้วนะครับ เห็นลายลางๆแล้วนะครับ ไม่ ยังไม่รู้เรื่องนะบางคนยังไม่รู้จักว่าเรื่องอะไรนะครับบางคนยังปิดอยู่นะไม่ให้ดูเห็นเริ่มเห็นลายลางๆแล้วอ้าวครับมาแล้ว นี่ครับ เล่ม4แล้วก็มีพ็อกเก็ตอะไรมาให้ดูยัด bubble มาใช้ได้นะห่อมันดีมากดำเมี่ยมนะเดี๋ยวเราไปดู ลายข้างในก่อนนะครับว่าเป็นยังไงดูกล่องตัวบล็อกกันนะข้างในเป็นดำเมี่ยมเลยนะครับไม่มีอะไรนะครับ ด้านนี้เป็นนี่ครับ ชื่อเรื่องเพราะ หัวใจ ใกล้น้ำเต้าหู้นะครับของคุณแกะนะครับมาแล้วนี่ รีวิว box set ให้ดูนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นตระกูลอาชาพล มีกี่ตระกูลนะผมจำไม่ได้ ไม่ใช่ตระกูลอาชานี่ตระกูลหนึ่งนะครับ มีหลายตระกูลนะครับในเรื่องขออภัยนะครับจำพลาดนะครับ นี่เป็น ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ น่ารักมุมิมากดูภาพนะครับ ด้านนี้เป็นตระกูล อาชาพระกรนะครับขออภัยจำสลับกันนี่ครับ นะครับ นี่ครับ จะไม่ spoil เนื้อเรื่องนะเพราะบางครั้งผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปอ่านทบทวนอีกรอบถ้ามีโอกาสผมจะมาพูดคุยใน KuhakuPT ไกด์นะครับเรื่องนี้จะมาพูดคุยกันแนะนำกันนะครับด้านบนเป็นนิฮตาที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นลายดำ นะครับก็มีลายสีเทาด้วยที่อ่อนกว่านะดูอีกรอบหนึ่งครับให้ดู กล่องอีกรอบหนึ่งครับรอบกล่อง สวยงามนะครับสวยงามนะครับ นางเอกได้ชื่อมาริสานะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราดูสิ่งที่พีมาพร้อมกันก็คือ อันนี้ครับเล่มที่4นะครับแบบฝังมุกหรืออะไรนะครับนี่ครับเล่ม4ปกฝังมุกเล่มจบนะครับ ซึ่งเล่มอื่นผมไม่ใช่ปกฝังมุกนะครับจะเป็นปกธรรมดานะครับตอนนั้น พีไม่ทันนะครับก็เลยได้ปกธรรมดามาครับ เล่มที่4นะครับนี่ครับ ที่มาพร้อมกับ box set นะครับเล่มที่4แล้วก็ มี P Pocket ข้างในมีอะไรไม่รู้นะครับเหมือนเป็นกล่องๆนะครับเดี๋ยวรู้ครับคืออะไรเปิดดูครับ ว่าจะใส่อะไรได้เอาใส่โฟมมารู้สึกว่า ใส่โฟมมาให้เอาออกยังไงครับเอา ดันออกมาไม่มีอะไรนะครับ P Pocket นะครับ เป็นกล่อง P Pocket น่าจะไว้ใส่การ์ดนี่ได้ป่ะครับ นี่ แล้วก็ สมุด นะครับ เรื่องราวเล็กๆน้อยๆหลังแต่งงานนะครับอันนี้ไว้อ่านเสริมนะครับ นี่ครับ อาชา booklet นะครับ After Story นะครับ ใครที่ pre-order มาก็จะได้เรื่องราวหลังแต่งงานมาด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้มาลุ้นกันครับว่าเป็นอะไร เก็บท้องครับโอ้ตอนแรกว่าจะคลิปสั้นๆเผื่อพูดนานไปหน่อยครับ อันนี้ เป็น โปสการ์ดนะครับนี่โปสการ์ด นะครับแล้วก็ คุณคือใครในเรื่องน้ำเต้าหู้นะครับ อาจจะค่อยไปขูดนะครับใช้เหรียญขูดเอา นะครับแล้วก็ได้ นี่ครับ อาชา ticket นะครับ แล้วก็แบงค์นะครับแบงค์ นี่ครับ แบงค์ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรบ้างนะครับเก็บเข้าไปก่อนแล้วเอาเข้า pocket ไปเลย นะครับ pocket น่าจะไว้ใส่ของพวกนี้แหละครับที่แถมมาให้ นะครับเดี๋ยวค่อย ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่ หนังสือเข้าข้างใน box set กันดีกว่าว่าจะพอดีหรือไม่นะครับทั้งหมด4เล่มนะครับนี่4เล่ม นี่ครับจับใส่เลย4เล่มที่ว่างก็เล่มพิเศษนะครับนี่เล่มพิเศษ นี่ครับถ้าใครยังไม่มีเล่มพิเศษก็ต้องซื้อมาด้วยนะครับ1เล่มพร้อมกับ pocket ของเรานะครับใส่เข้าไป ก็เป็นอันลงตัวพอดีนะครับนี่ครับ box set เพราะหัวใจใกล้น้ำเต้าหู้ของเรานั่นเองนะครับใส่ไปแล้วก็สวยงามนะครับนี่ครับ ใส่ไปแล้วเรียบร้อยดีก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาของมาใส่ pocket ด้วยเลยแล้วกันครับ booklet เรียก pocket ไปแล้วผม pocket อะไรเนี่ยเอามาใส่นะครับ booklet โอ้ยเรียกมั่วไปหมดนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงก็ไม่ค่อยมี เท่าไหร่แต่ว่าอยากเปิดนะครับอยากเปิดเอามาให้ทุกคนได้เห็นว่า box set การ์ตูนไทยก็ไม่แพ้การ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องใดในโลกนี้นะครับนี่ใส่เข้าไป น่าจะเป็นลักษณะนี้นะไว้เก็บของนะครับนี่นะแล้วก็เก็บเล่มพิเศษหลังแต่งงานด้วยนะครับใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่เข้าไปก็จะเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เพราะหัวใจใกล้น้ำเต้าหู้แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวละครอะไรนะครับเดี๋ยว ลองขูดดูก่อนนะครับ เนื่องจากไม่มีเหรียญก็ลองใช้กุญแจขูดดูครับว่าได้ไหม แล้วกุญแจผมทำงานแล้วครับ ดูว่าเราจะได้ตัวละครอะไรนะครับ โอ้โห รู้เลยครับว่าใคร อัครเดชแน่นอนครับผู้พ่อบ้านของเรา สายลับนะครับโอ้โห น่าจะใช่นะเดี๋ยวขอขูดให้หมดนะครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับว่าอัครเดช อัคระ XX นะครับเดชอะไรครับ ผมจำชื่อไม่ผิดมีตัวละครตัวนี้อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ โอ้โหเศร้าเลยครับนึกว่าจะได้พระเอกเราอยากเป็นจอมทัพนะครับอยากไปขายน้ำเต้าหู้นะครับ พอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่องของผมตอนนี้มุ่งสู่700 Subscribe กันนะครับแล้วก็ ใน ปี 2568 ก็จะ ทำคลิปอย่างเมามันเหมือนเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสมัครสมาชิกได้นะครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ ถ้าชอบกดถูกใจกด Subscribe และคอมเมนต์กันได้นะครับ